Again, see you again. See you again.
Raise the line, you can take your time. Ready, set, go. Raise the time.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เอา C24 เอ้ยไม่ใช่ C24 C64-1 ครับ เป็น 4 ประตู โตโยต้า อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สั่งมาจากใน Shopee เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นร้านไหน แต่สติกเกอร์เนี่ยมันคนละสเกลนะ อันนี้มันเป็นสเกลของ 1:10 แต่มันก็แปะได้อยู่ ถูๆได้ไถไปก็โอเคอยู่ลาย อันนี้มันเป็นลายของ โตโยต้าตอนเดียวนะครับไอ้ลายเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมีร้านขายตรงสเกลอยู่นะ แต่ผมไปสั่งร้านนี้มาแล้วไง ก็เลยขี้เกียจสั่งใหม่ มันก็ใช้ได้อยู่ครับ ผมเห็นมีคนสั่งมาแปะไง ก็เลยสั่งมาบ้าง มันก็ใช้ได้อยู่ พวกลายพวกขนาดสติกเกอร์ก็พอดีอยู่ครับ คลิปนี้จะเอาวิธีแต่งแนวทางแต่ง body ด้วยกัน ให้มันเหมือนจริงที่สุดนะครับ ให้มันดูสมจริงขึ้น พวกโคมไฟเนี่ย ไม่ต้องเอาสติกเกอร์มาแปะ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันดูไม่เหมือนครับ แล้วก็พวกโคมไฟข้างหน้าเนี่ย สีส้มพวกเนี้ย เดี๋ยวจะบอกว่าใช้สีแบบไหน มันจะดูเหมือนจริงขึ้นครับ นี่ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้ สเกลสติกเกอร์พอดีเลย เต็มช่องนี่พอดีล่างก็โฟยูไดประมาณนี้ นี่ส่วนโคมก็โคมนี่ผมทำสีนะครับ สีแดง อันนี้ไฟถอย นี่ก็เป็นไฟเลี้ยว สีส้ม ช่วงล่างยังเป็นเดิมๆอยู่นะ อันนี้ทำแค่ body ให้มันสวยอย่างเดียว แล้วก็พวกหมุดล้อเนี่ยครับ หมุดล้อ ผมก็แต้มสี เป็นสี silver นะครับ สีเงินอะ silver เงินประกาย สติ๊กเกอร์นี่ก็ไปหาใน Shopee ได้เลย พิมพ์ว่าสติ๊กเกอร์ WPL น่าจะขึ้นเลยนะ นี่แล้วก็มุมไฟเลี้ยว มันจะเป็นสีส้มๆ อันนี้ก็ทำสีนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวดวงใหญ่ข้างล่างกับไฟหรี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอตัวเนี้ยมันจะมีไฟหรี่กับไฟเลี้ยว อยู่ในโคมเดียวกัน มันอยู่ตรงกันชนเนี่ย แล้วก็วินนะครับ อันนี้เป็นวินจริงๆนะ วินของ WPL นี่แหละตรงรุ่น นี่ถอดใส่ได้เลย อาจจะมี ตัดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่แปลงไม่เยอะ ขนาดของวินเนี่ยมันยัดเข้าไปได้พอดีเลย นี่ใครอยากใส่วินก็ จัดได้เลยครับ แต่อย่าไปดึงแรงนะครับ ดึงแรงเดี๋ยวพลาสติกตรงนี้แตก เพราะว่า เท่าที่ดูอะไรแต่งนะครับ มันยังไม่มีช่วงคานตรงเนี้ย ช่วงตัวยึดคาน ไม่ใช่ตัวยึดคานเนี่ย ตัวยึดแชสซีช่วงเนี้ยมันยังไม่มี ที่เป็นอลูมิเนียมขาย ยังเป็นพลาสติกแบบนี้อยู่ แต่อนาคตอาจจะไม่แน่ อาจจะมี หรือไม่ก็แปลงรุ่นอื่นมาใส่ครับ ของ WPL เนี่ยอาจจะเอาของ C64 มาใส่ก็ได้ แต่ไม่รู้แปลงเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆอ่ะต้องแปลงตรงเนี้ย ถ้าจะใส่ ต้องตัดต้องเจีย ให้มันเข้ารูปได้พอดี แต่ถ้าใช้ ตัวยึดแชสซีของเดิมอ่ะ มันจะวางวินเข้าไปได้เลย แล้วเราก็โด่สายมันออกมา สายวินเนี่ย นี่ข้างหน้าตรงนี้มันก็มีหมุดนะ เนี่ยผมก็แต้มสีไว้ นะครับก็ประมาณนี้ครับ ในกรงติ๊กเกอร์ สวยงาม แล้วก็ไฟบน หลังคา อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองทอง สี candy อ่ะ สีเหลือง candy อันนี้ก็ส้ม candy นะส้มใสครับ พวกสีใสอ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่แบบนี้ นะครับ อันนี้เหลืองทอง เหลืองแก้วนะครับ เอา มาระบายพวก โคมไฟข้างหลัง วิธีทำของผมจะใช้พู่กันนะครับ เขย่าสีก่อนเขย่าสีเนี่ย แล้วก็พ่นใส่ฝามันอะ พ่นใส่ฝามันสักประมาณหนึ่งให้มันเป็นน้ำๆเหลวๆ แล้วก็มาระบายใส่ที่โคมมัน อย่าไประบายทีเดียวเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมัว ต้องค่อยๆระบาย ไปทีละชั้น สัก2ชั้นก็พอแล้วครับ ให้พอสีมันติดอ่ะ ให้พอเราเห็นสีติดเข้มไปจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยพวกเนี้ยอันนี้เหลืองก็เป็น เหลืองไฟหลังคา สีส้ม อันนี้แดงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ นี่แดงอมส้ม เราต้องแดงให้เฉย นี่แดงแก้วนะครับ แดงโปร่งใสเนี่ยพ่นไฟท้าย แดงโปร่งใสไฟท้าย คลิปนี้ไม่น่ายาวเท่าไหร่ครับ นี่ แดง แล้วก็สีส้ม นี่ครับ สีส้ม ส้มแก้ว ก็พ่นพวกไฟเลี้ยวเนี่ย ก็ประมาณนี้ นะครับมันจะดูเหมือนจริงขึ้น ถ้าเอาสติ๊กเกอร์มันมาแปะไม่สวย แล้วก็ ที่หลอดมันเนี่ยใส่ได้นะครับ ที่หลอดมันเจาะ มันมีรูเจาะเอาไว้อยู่ คลิปที่แล้วผมบอกไป5มิล ไม่ใช่5มิลนะมันจะ3มิล หลอดเล็กๆอ่ะหลอด LED 3มิลอ่ะ น่าจะใช่นะน่าจะ3มิลอยู่ ถ้าผม จำไม่ผิดนะ น่าจะ3มิล เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมีหลอดสำหรับฝังได้อยู่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เนี่ยหลอด แต่ข้างหลังมันจะใส่ได้แค่2ดวงนะ ไฟเบรกกับ ไฟถอยเนี่ย ไฟถอยแม่งอยู่รวมเดียวกับโคม ไฟเลี้ยวเลย มันไม่ได้แยกโคมกันนะครับ อันนี้ก็มีหลอด สำหรับใส่หลอด แล้วก็ที่บอร์ดมันนะครับ ที่บอร์ดมันเนี่ย ผมดูแล้วมันจะมี ปลั๊ก มันจะมีช่องปลั๊กสำหรับใส่หลอด LED อยู่ น่าจะเป็นพวกไฟพวกนี้เนี่ย อาจจะมีไฟเลี้ยว ไฟเบรกด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามันมีช่องเสียบอยู่หลายช่องเลย ที่บอร์ดมันอะ น่าจะมี ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย ละมั้ง ผมคิดว่านะ น่าจะมี ต้องลองทำกันดูอะ หา ซื้อหลอด LED มาลองจ้ำใส่ดู ปลั๊กก็ไม่รู้ว่ามันเรียกปลั๊กอะไรเหมือนกัน ปลั๊กมันอันนิดเดียวเอง เดี๋ยวผมหานี่ให้ดู สติกเกอร์รถ เนี่ยสติกเกอร์ WPL พิมพ์นี้ก็ขึ้น ร้านนี้ ตรงสเกลนะครับแต่ สีมันไม่ได้ เนี่ยสีลายเนี่ย มันไม่ค่อยสวยสีลายแบบเนี้ย อันนี้มีของ D12 นะครับ สติกเกอร์ D12 นี่ก็มี อันนี้มีสเกล1:10 1:16 1:10 16 1:18 body ตัวนี้ก็มีนะครับของ WPL อ่ะนี่ไง เนี่ยร้านเนี้ยที่ผมสั่งมา เนี่ยแบบนี้เลย แต่มันเป็นสเกล1:10นะครับ อันนี้น่าจะพอดี น่าจะขนาดพอดีกว่า แต่มัน ไม่ใช่ไอ้รุ่นนี้ดิ เนี่ยดูจากลายสติกเกอร์มันตรงๆ มันน่าจะไปติด เนี่ย มันจะมาติดไอ้ตัวเนี้ย ตัว MN อ่ะ1:12 มันจะไม่มีโค้งแบบเนี้ยรับ ตัว บังโคลน ถ้าใครมี MN ตัวนี้ก็ จัดได้เลยสติกเกอร์ เดี๋ยวมันมีอีกหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะมีแล้วครับ ผมเจออยู่ประมาณนี้เนี่ยร้านที่ขายเนี่ย เนี่ยครับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้เนี่ยสติกเกอร์มันจะเป็นของตอนเดียว เนี่ยครับ มันจะเป็นกระบะโตโยต้าตอนเดียวแบบเนี้ย ที่เอามาใส่ ช่วงนี้มันเลยโด่ขึ้นไป ก็ใกล้เคียงครับ ดีกว่าโล่งๆหน่อย <laughs> แล้วแต่ชอบนะ จริงๆแล้วมันจะมีสติกเกอร์บนฝากระโปรงด้วยครับ แต่แปะไม่ได้ครับ สเกลใหญ่เกิน แปะแล้วตะเลิดแน่ ก็เลยได้เท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ